อันนี้คืออะไร อุ๊ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ยเขาเตรียมอันนี้ไปไหว้แม่เหรอ ให้ให้แม่ อ๋อ ดูดิ โอ้ย เราแช่ไว้ โอเค เอาไว้ข้างหน้าก็ได้ น่ารักอ่ะ ตายาย เอ๊ะ ตายาย โอ้ โอ้ เหรอครับ เสียไปแล้ว อ๋อ จริงเหรอ นี่คือพี่ อ๋อ เหมือนกันเลยตรงเนี้ย
จากจังหวัดนนทบุรีไปจังหวัดสุโขทัย เส้นทางแห่งความหวัง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ตอนนี้ความคิดถึงร่นระยะทางและเวลาเหลือแค่ ห้า นาทีก็จะถึงปลายทางปาฏิหาริย์ที่ทั้งพี่เฮงและแม่บุญช่วยเองต่างก็เฝ้ารอแล้วนะครับ
ได้เลย พี่เฮง ห้านาที
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงปากทางหมู่บ้านกรงทอง บ้านของแม่บุญช่วยแล้วล่ะครับ อีเต้ยแวะพักใจพี่เฮงตรงนี้เพื่อไปเตรียมใจแม่บุญช่วยกันต่อ ผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจ ภารกิจปิดฉากความพลัดพรากต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
พี่รอเต้ยอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเต้ยอ่ะ เต้ยไปหาแม่ก่อนแม่อยู่ตรงนั้น ไปเตรียมใจแม่ก่อน แป๊บเดียว พี่เขาน้ำตาคลอแล้วเห็นไหม อืม ฝนตกด้วย ขนาดฟ้ายังอวยพรเลยใช่ไหม
ปาฏิหาริย์แห่ง
รัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้